สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีพี่ๆ FC นะครับชาวรถบ้านหลักหมื่นของเรานะครับผมวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับวันนี้ผมมีรถมิตซูนะครับ Mitsubishi Lancer E-Car นะครับนะ หรือ เขาเรียกกันว่าเฉินหลงนะคันนี้มิตซูเฉินหลง มาพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆนะครับกล้องหน้ากล้องหลังสีแจ่มๆนะครับผมฟิล์มนะครับ ดำแอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาดนะครับผมแต่ใกล้จะขาดแล้วนะ ปี 67 นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะสีสวยนะคันนี้ผมตีให้ 70% เลยนะครับเงางามนะครับผม มาเล่มนะครับผมเอกสารชุดโอนครบมีเล่มครบนะใบตรวจรับรอง แก๊สปิโตรเลียมนะครับผมนะ LPG นะครับผมนะรถคันนี้ใช้2ระบบใช้ได้ทั้งน้ำมันและก็ แก๊ส LPG นะครับใช้งานได้ครบนะคันนี้บอดี้ ดูนะครับผม detail ภายนอกมากับ ล้อนะครับขอบ15 CE 28นะครับผมข้างหน้าเป็นไฟซีนอนนะครับนะ ดู detail โดยรวมนะครับ รอบคันนะครับ หลังคาสวยครับเสาวิทยุนะครับสวยครับ ขอบไม่มีแตกไม่มีหลุดกระจก4บานไม่มีแตกนะครับผม รถแอร์เย็นครับเพลงเพราะนะครับคันนี้ ดู detail ภายในนะครับ นี่ แนะนำเสนอเลยครับผม ถังแก๊สใหม่ๆครับตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับนะ เสียงเงียบมากรถเครื่องเป็นเครื่องคาบิล 1,500 ซีซีนะครับ ดู พวงมาลัย power นะอันนี้เป็นคราบน้ำนะผมล้างรถไว้ ยังไม่ได้เช็ดนะ นี่เครื่องดีๆครับผมเพจเดิมอยู่ครบหมด น้ำไม่ดันควันไม่ไหลมีตัววัดแรงดันน้ำด้วยนะครับผมนะแบตเตอรี่ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงการขับขี่กันนะครับ มาครับช่วงการขับขี่ครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้ นี่ครับกระจกนะครับ test ให้ดูเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ test ให้เห็นเลยนะครับว่าสี่บานใช้งานได้ครบครับ ครับผมแอร์เย็นหนาวเลยครับนะ มีกล้องหน้านะครับคันนี้ นี่
เอ็กโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเดี๋ยวมันจะติดให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับนะเป็นไงครับผม กล้องหน้ากล้องหลังนะครับชัดๆนะครับ รถคันนี้ ระบบไฟนะครับ หน้าปัดนะครับติดนะครับ นี่นะครับนะ ใช้งานได้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเลยนะครับคันนี้ได้ไปโคตรคุ้มใครหารถกลับบ้านปีใหม่นะครับแนะนำนะครับผมเปิดในราคา 30,000 บาทเอาไปเลย 30,000 บาทเอาไปเลยคันนี้ แต่เตอดังซ้ายขวาติดครบที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำฝน นะที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำฝนติดครบคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะมีแก๊สให้ด้วยนะมีแก๊สอยู่ครึ่งถัง มีแก๊สอยู่ครึ่งถังแต่น้ำมันไม่มีนะเติมน้ำมันเอาแต่ใช้ได้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันเลยระบบทำมาดี ช่วงล่างดีเยี่ยม นะโดนลูกระนาดอะไรลูดได้เลย นะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะเพราะผมเข้าเกียร์ด้วยนะเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้ นะรถเร็วอยู่นะ รถปุ๊บปาร์ตอยู่นะ ไม่ได้ธรรมดานะวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะ รถโปรโมชั่นพิเศษให้เลย 30,000 บาทนะ ได้สภาพสวยๆไปอย่างนี้เลยนะสีสันนี่จอดที่วัดไม่อายใครเลยนะมาพร้อมกับแม็กอีกแม็กตีไปก็เกือบหมื่นแล้วนะครับผมนะ ช่วงล่างดีกลับบ้านปีใหม่ได้เลยกลับต่างจังหวัดได้เลยนะพร้อมกับถังแก๊สใบเดียวนี่เติมน้ำมันนะเติมแก๊สนะเต็มถังนี่วิ่งกลับบ้านได้เลยนะตกกิโลละบาทกว่าไม่ต้องไปกิโลละ40-50 บาทเอ้ย เท่าไหร่อ่ะ13-14 กิโลอ่ะตก40-50 บาทไม่ต้องไปเสี่ยงตรงนั้นนะ ประหยัดมากใบตรวจวิศวะเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงนะครับผมถังแก๊สใหม่ๆใช้งานได้คุ้มๆนะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สวยๆ 30,000 บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมกลับรถตรงนี้ดีกว่านะกลับรถข้างหน้านะ เทสให้ดูเลยนะว่ารถเราใช้งานได้จริงๆนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังครับช่วงล่างดี นะพวงมาลัย power เบาๆครับนะ สีเจ็บๆสีเจ็บจ้าบ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ นะ 0840902878 นะครับแอด ID Line ก็มาดูรถตัวจริงก่อนก็ได้นะครับนะ ว่ามีรถตัวจริงหรือเปล่านะครับผมนะแอดมาดูได้ครับผม นะ ของเราบริสุทธิ์อยู่แล้วครับผม ดูได้ทุกซอกทุกมุมครับนะรถคันนี้บอดี้สวยมากไม่มีผุ นะครับนะมียางอะไหล่พร้อม เกียร์เข้าชิดไม่มีหลุดไม่มีเด้งเข้าครบทุกเกียร์ครับนะ เข้าครบทุกเกียร์ใช้งานได้ทั่วไปเลย ขับดีแอร์เย็นฉ่ำนะ ฟิล์มดำด้วย ฟิล์ม โอเคนะฟิล์มประมาณสัก 40% นี่ สู้แดดได้สบาย มีกุ้งมีกล้องด้วยโอ้โห 30,000 บาทรถ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ชาวรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผมนะรถดีๆมีนำเสนอมาอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะใครที่ถูกใจเจ้า Mitsubishi คันนี้นะครับผมนะยกหูโทรศัพท์ของท่านมานะครับ 0840902878 ครับผมนะ ผมอยู่อยุธยานะครับทางเข้าของผมก็จะเป็นไก่อย่างนี้นะครับผมนะ ที่หน้าวัดก็จะเป็นไก่ทางเข้าซุ้มวัดตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถหลวงปู่เท่านะครับนะข้างหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับนะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับผมนัดเจอผมได้ตรงนี้เลยนะเป็นจุดพิกัดที่ผมจะเอารถมาส่งมาให้ท่านดูนะครับผมนะใครที่สนใจจริงๆนะครับก็ ขอบพระคุณนะครับผมนะที่เป็นกำลังใจให้นะรถของผมใช้งานได้จริงๆนะครับผมนะซื้อไปนะเอาไปใช้งานได้เลยนะ ผมเจอตรงไหนผมก็จะแจ้งนะครับรถแต่ถ้าไม่เจอส่วนไหนที่ท่านพี่ๆ FC นะเอาไปเก็บนู่นเก็บนี่มันก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างเนาะตามรถเก่านะครับแต่ส่วนมากก็แทบจะไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะซื้อไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับนะแล้วผมเปิดเลยเปิดดูเปิดประตูนี่มีไฟนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้ครับผมรีวิวไปดู detail รอบคันอีกทีนึงนะครับนะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับของพี่ๆ FC ของเรานะครับผมนะ นี่ detail รอบคันนะครับกับเจ้า Mitsubishi Lancer e-Car ของเรานะครับผมรถสวยนะ body สวยสีเจ็บนะครับนะโอ้โหดูสีไม่เก่านะครับนะสีจี๊ดจ๊าดนะครับผมเงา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  นะครับผมนะดูดิโอ้โหพี่ โอ้โหทรงยังดูสวยยังดูเท่ยังดูไอ้นี่อยู่เลยดูภาษีนะยังไม่ขาดนะ25พฤศจิกานะ นี่ดูรถแทบจะไม่มีแบบไอ้นี่เลยนะแบบช้ำเลยนะก็จะมีแบบร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผมนะซุ้มลุ่งซุ้มล้ออะไรก็ยังสวยหมดเลยนะครับผมนะ พลาสติกดำอะไรท้ายไฟเฟยก็ไม่แตกนะดูดิ นี่ก็ประมาณนี้เลยภายดูไฟกระพริบโอ้โหโคตรเท่นะนี่เป็นไงดูควันขนาดใช้แก๊สแต่ปกติต้องมีควันนะแต่อาจจะมีเช้าๆมีนิดหน่อย แต่ใช้งานแก๊สไปแล้วปุ๊บนี่เครื่องเดินโคตรดีนะเดินดีเดินเงียบเลยรถนะนี่ภายในประมาณนี้เลย detail นะมีที่เท้าวางแขนมีอะไรก็ ใช้งานได้ปกติ ก็ประมาณนี้ครับผม detail รถก็ไม่มีอะไรมากนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับเจ้า Mitsubishi Lancer e-Car นะครับผมนะ 30,000 บาทรถใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ